สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน คางแข็ง อขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกในวันฝนตกวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ บรรยากาศเดิมๆเก่าๆหลังจากแดดสองสองวันสามวัน แล้วก็กลับมาสู่ สภาพนี้อีกแล้ว สภาพฝนตก ด้านหน้านี่คือภูเหล็กไฟนะคะ ภูเหล็กไฟค่ะมื้อนี้ตกทั้งวันนะคะ ตกประมาณนี้แล้วก็หนักแล้วก็เบาแล้วก็หนักแล้วก็เบา เมื่อกี้นี้หนักนะคะ หนักท่วมอีกแน่ๆค่ะ เพราะว่าคืนนี้นี่น่าจะทั้งคืน แล้วตอนนี้ก็คือน้ำลำห้วยนะลำห้วยทรายนะเต็มแล้ว เหลือแต่จะเอ่อล้นเข้าทุ่งนา ไปเก็บขี้ยางตั้งแต่สิบโมงนะคะ เพิ่งเสร็จตอน อาจจะสี่โมงนี่เองหนาวมากตากฝน คือมีอยู่สองที่นะคะสวนแม่แหลมนี่สองฟาก คือเกือบมาไม่ได้ ทางเละตุ้มเป๊ะเลยนะคะ ใส่รถรถไถอีแต๊กเราออกมา ซุกจน หูดับตะไมซุกรถไถนะคะ โอ้ยทางมันเละ เป็นขี้ตมนะคะขี้ตมขี้โคลน ถ้ามาช้ากว่านี้สักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่ไม่น่าจะมาได้นะ รถอีแต๊กนะคะ คือยางก็โล้นรถก็เก่าคนก็แก่ มันไม่แรง ปีนขี้โคลนไม่ไหวเกือบไปนะคะ เหนื่อยแทบเป็นลม พอมามาอีกสวนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ฟากภูเหล็กไฟ อันนั้นเอาคือเอารถขึ้นไม่ได้เลยน้ำทั้งนั้นนะคะ ยางนี่ประมาณสี่สิบโลหามลงมา ปวดเมื่อยไปหมดทั่วร่างกาย หามมากับตาสิงใช้ไม้หามหามเข่งนะคะ หามเข่งใส่ขี้ยาง โอ้ยจังแมน ใส่ปุ๋ยมันยังไม่เสร็จ คิดอยู่ในใจนะคะ คือ เขาบอกว่าฝนนี่จะมาช่วงวันที่ยี่สิบเก้า เราก็เออใส่สักสองสามวันนี้น่าจะเสร็จปุ๋ยมันอีกฟากหนึ่งปรากฏว่า แบบนี้เลยนะคะ น่าจะตกทั้งคืน อันนี้คือด้านหลังบ้านแม่แหลมนะ บ้านนี้คือบ้านบ้านยายเป็นน้องสาวแม่นะคะ จะอยู่ติดกัน อยู่ติดกันคือกำแพงกั้น กำแพงด้านหลังบ้านของยายทู่นะคะนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะหนักมาอีกนะคะ แต่ว่าตกประมาณนี้นะคะ ทั้งวันละ อันนี้คือผ่อนสุดแล้วนะ คือเบาสุดละ ก็จะมีช่วงหนัก ก็เรียกว่าเสียงดังเหมือนกันนะคะ ถ้าตกประมาณนี้ก็เนี่ยค่ะ ทั้งวันละ เรียกว่าดินนะคะ ดินนี่อิ่มอุ้มน้ำอิ่มเต็มที่แล้ว ท่วมอีกแน่นอนค่ะ จะเสียหายก็ข้าวที่ ข้าวที่มันออกแล้วนะคะ โผล่โผล่เพลออกแล้วนะคะ คือมีเยอะอยู่ คนที่เขาหยอดหรือว่าเขาหว่านเอานี่มันจะออกพอดีออก น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือข้าวแจ๊ดละค่ะ เพราะว่าข้าวแจ๊ดนี่ออกแล้วนะ ถ้าน้ำท่วมมันจะเสียหายมากเลยนะคะ ข้าวออกแล้วนะ จะเป็นข้าวลีบหมดเลย น่า น่าเป็นห่วงเหมือนกัน เพราะว่าหน้านาแจ๊ดน่ะ จะอยู่ลุ่มนะคะ ตรงที่น้ำท่วมบริเวณน้ำท่วมสองสามครั้งนั่นนะคะ แต่ว่าตอนนั้นนี่คือ คือยังไม่ออก ยังไม่ออกรวง แต่นี้คือเริ่มออกรวงเยอะแล้วนะคะ โอ้ยน่าเป็นห่วงเหมือนกัน ถ้ายังไม่ออกรวงไม่อะไรนี่จะไม่ค่อยเป็นไรหรอก แต่ถ้าออกรวงแล้วน้ำท่วมนี่จะเสียหายมาก แม่แหลมมองว่าไม่น่าจะเหลือนะคะ เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะหยุดง่ายนะ น่าจะตกแบบทั้งคืนเลยนะคะ แบบนี้นะ เริ่มตกตอนเช้านี่ยังไม่หนักเท่าไหร่ มาหนักเอาตอนช่วงประมาณสักเที่ยงเที่ยงเนี่ยค่ะ อยู่ที่สวนนี่หนาว แล้วก็มาประมาณบ่ายสามนี่จะจะหนัก จะหนัก เดี๋ยวพาพาไปดูด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านหลัง ด้านหลังภูเหล็กไฟนี่แหละค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศวันฝนตกอีกแล้ว จะมีมวลน้ำมหาศาลหรือไม่ ต้องรอดูนะคะ รอดู ไม่อยากให้ถึงขนาดท่วมนะ เพราะว่าข้าวนี่จะเยอะนะคะ ถ้าท่วมนี่ ข้าวของชาวบ้านที่ออกรวงออกอะไรนี่จะจะเยอะอยู่ที่เป็นทางน้ำ ถ้าหนักเท่าครั้งล่าสุดที่ท่วมนี่จะเสียหายเยอะเดี๋ยวไปดูหน้าบ้าน อันนี้คือด้านหน้านะคะเนี่ย ก็ขาวไปหมดเลยนะคะ คือฝนตกพายุเนาะ จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ตกบริเวณกว้าง ขาวโพลนไปหมดเลย พรุ่งนี้น้ำท่วมนะคะ ก็ไปตึกสะดุ้ง ไปตึกสะดุ้งต่อนะคะ มื้ออื่น เก็บยางเรียบร้อยแล้วหนาวนะคะ หนาว อันนี้คือเพิ่งลุกจากผ้าห่ม เพิ่งลุกจากผ้าห่ม ห่มผ้านะคะ นอนห่มผ้า แต่สิ่งนี้ออกไปดูนา หนาวนะคะ หนาวหนาว คือไม่เหมือนครั้งก่อนนะ ครั้งก่อนนี่ฝนตกจะจะไม่หนาวนะ ครั้งนี้จะหนาวมาก เหมือนกับอากาศเย็นนะคะ ก่อนที่ฝนจะตกนะ อากาศเย็นๆเหมือน เหมือนใกล้จะเข้าหน้าหนาว เมื่อวานนะคะ ตอนเช้าๆที่ฝนยังไม่ตก เราไปกรีดยาง ก็เย็นๆนะคะ น้ำยางก็เลยออกดีเมื่อวาน แต่พอสายๆนี่ฝนเริ่ม ปลอยๆมา ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ มาเมื่อคืนก็รู้สึกจะประมาณสัก ตีสองตีสามนี่แหละค่ะ ที่ที่ฝนเริ่มตก แต่ไม่หนักนะคะ ตกปลอยๆมาเรื่อยๆ แล้วก็มาหนักเอาตอนประมาณเที่ยง เที่ยงเที่ยงนะคะ อ๋อตอนแม่แหลมอ๋อไม่ใช่เที่ยงสิ ตอนที่เก็บยางในประมาณสิบโมงนี่เริ่มหนักมาแล้ว แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้แหละ จะว่าหนักก็หนักอยู่นะ มีหนักมีเบา มีหนักมีเบาและลมด้วยนะคะ ลมแรง หนาว ทำให้หนาวนอนห่มผ้าอย่างเดียวนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่ง มุมนี้ มุมนี้คือมุมเห็นบ้านผู้ใหญ่ชัด จะเห็นกว้างนะคะ มุมนี้ ก็เนี่ยค่ะ หนักอยู่หนักอยู่ น่าจะไม่เหลือค่ะ น่าจะท่วมแน่ๆ อีกวันหนึ่งนะคะ อีกวันหนึ่งที่ฝนตก แดดสามวันเอง แดดแบบเต็มๆวันนี้แค่สามวันเองนะคะ ก็มาตกอีกแล้ว แล้วก่อนหน้านั้นนี่พายุยังไม่ค่อยเข้าเนาะ จะเป็นร่องฝน อันนี้นี่เป็นพายุ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นเป็นรถคนในหมู่บ้านเรา ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ คลิปวันฝนตก มวลน้ำมหาศาลมาอีกแน่ๆเทๆแน่นอนละแบบนี้ ท่วมอีกแน่ๆค่ะ ทุ่งนาหลวง ไม่น่าจะเหลือ น่าจะตกทั้งคืนนะคะ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยนะ คืนนี้น่าจะประมาณนี้ทั้งคืนนะคะ ประมาณนี้ทั้งคืนก็ท่วมค่ะ เพราะว่าน้ำตอนนี้คือเต็มฝั่งละ น้ำยังไม่ลดเท่าไหร่นะคะ แดดแค่สามวันเอง นี่หนักมาอีกแล้วนะคะนี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อ่านำบรรยากาศฝนตก มาฝากทุกคนนะคะ อีกแล้วนะคะ สี่กอหนักอีกแล้ว สวัสดีค่ะ